โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ มหามงคลหนุนนำชีวิต น้อมจิตศรัทธาสู่การปฏิบัติ คิดดีพูดดีทำดี สุขใจเปี่ยมล้นเมื่อระลึกถึงบุญ สร้างบุญสร้างบารมี เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำ
ได้เขียนตำราออกมาชื่อว่าธรรมะธรรมนิมิตนะครับ ซึ่งเป็นตำราที่ ถ่ายทอดสิ่งที่อาจารย์ได้เรียนรู้นะที่ได้มาเคารพนับถือกันเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์ต่อกันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้แหละก็คือเราเคยสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะเรื่องบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยนะครับ เรียกว่า หลายคนก็เข้าไม่ถึงสัมผัสไม่ได้ บางคนก็ไปปรามาสเลยว่า ไม่มีจริงไม่มีอยู่จริง ไปเคารพพระพุทธเจ้าดีกว่าไหมอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจากตัวอาจารย์เนี่ยที่เป็นคนที่ไม่เคยอยู่ในธรรมะไม่เคยรู้จักอะไรเลยนะ วันนี้อาจารย์สามารถพูดได้นะว่าบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยมีอยู่จริง และสามารถสัมผัสได้สื่อสารได้พูดคุยกับท่านก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็จะนำประสบการณ์ของตัวเอง มาถ่ายทอดให้ฟัง ซึ่ง การจะพบบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยนะครับ เราสามารถ พบได้นะตัวอาจารย์เองก็ได้พบหลวงปู่เนี่ยเนื่องจากแรงครูนะหลวงปู่ท่านมาตามอาจารย์นะอาจารย์ไม่ได้ไปค้นหานะเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยผิดศีลอยู่แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าแรงครูทำไมแรงครูเนี่ยถึงสำคัญมากนะครับ แรงครูเนี่ยมัน เป็นการเชื่อมโยงกันด้วยกรรมก็คือบุพกรรมนะเป็นบุพกรรมเลยนะเป็นกรรมแต่อดีตเลยแล้วพระเจ้าก็บอกว่าพระพุทธเจ้าก็ยังบอกว่า แรงใดในโลกเหนือแรงกรรมไม่มีฉะนั้นแรงกรรมเนี่ย มันจะเป็นแรงที่ มากนะต้านทานไม่ได้ฉะนั้นการที่ มีบุพกรรมร่วมกันกับครูบาอาจารย์เนี่ย แล้วอยู่ในสัญญาสัญญาคือความจำได้หมายรู้ที่ข้ามภพข้ามชาติมันเลยทำให้คำว่าแรงครูเนี่ย เป็นแรงที่ ข้ามภพข้ามชาติได้ แรงครูเป็นแรงที่เกิดขึ้นจากกรรมเกิดขึ้นจากบุพกรรมที่ร่วมกันกับครูฉะนั้นมันเป็นแรงที่ พิเศษนะครับแรงครูก็จะเหนือแรงเทวดาอีกเหนือแรงทุกแรงเลยนะเพราะมันคือการเชื่อมโยงกันด้วยกรรมนั่นเองนะครับฉะนั้นตัวอาจารย์เองเนี่ยได้พบหลวงปู่โลกอุดรเกิดจากการที่ บรมครูหลวงปู่เนี่ยท่านมา ตามนะมาตามให้ กลับมาให้อยู่ในธรรมะกลับมาให้อยู่ในเส้นทางของการสร้างบุญสร้างบารมีนะเนื่องจากว่าเกิดมารอบนี้เป็นหลงโลกอยู่นะหลงโลกแล้วอาจารย์ก็พบหลวงปู่โลกอุดรตอน อายุ 45นะตอนอายุ 45 ปีพอดีเลยนะก็ได้พบหลวงปู่ซึ่ง พอไปสืบค้นข้อมูลมากๆเข้าก็ได้เข้าใจนะว่าหลวงพ่อจรัญเองวัดอัมพวันสิงห์บุรีที่ได้พบปู่ใหญ่พบหลวงพ่อดำพระในป่าที่ท่านพูดถึงเนี่ยหลวงปู่ก็สั่งหลวงพ่อจรัญเอาไว้ว่าอายุ 45ค่อยกลับมาหาท่านใหม่นะแล้วอาจารย์ก็จำตัวเลขเนี้ยนะจำตัวเลขนี้ก็พระพุทธเจ้าก็ 45 พรรษาอีกนะซึ่งเป็นตัวเลข 45 แต่ก็ยังไม่รู้ความหมายนะแต่อาจารย์พบหลวงปู่ตอนอาจารย์อายุ 45 ปีนะแล้วก็พอพบหลวงปู่แล้วเนี่ย ได้เรียนนะได้เรียนแล้วการสื่อสารที่สัมผัสเนี่ยก็คือได้ยินเสียงเหมือนปกติเลยอะนะเห็นก็เห็นด้วยตาเนื้อแบบปกติอย่างนี้แหละนะแต่เวลาเห็นท่านเนี่ย จะสั้นๆ3 วินาที 5 วินาทีแค่นี้นะ แต่ก้อนความรู้หรือคำสั่งหรือการสนทนาหรือเรื่องราวที่พูดคุยเนี่ยจะยกเข้ามาอยู่ ในสมองเลยเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะคือพบแค่3 วินาที 5 วินาทีเนี่ยแต่สามารถขยายความนะเป็นตำราเป็นหนังสือเป็นบทเรียนเป็นเรื่องเล่าเป็นทุกอย่างได้เป็นวันๆเดือนๆนะมันสามารถขยายออกไปได้แบบนั้นนะฉะนั้นการที่ คนที่จะพบหลวงปู่โลกอุดรได้นะครับข้อหนึ่งก็คือ ต้องเป็นศิษย์ท่าน นะนี่คือเรื่องแรกเลยนะเป็นศิษย์เป็นลูกศิษย์เป็นศิษย์ที่เคารพศรัทธาท่านนะหรือ2มีบุพกรรมร่วมกับท่าน คำว่าบุพกรรมในอดีตเช่นอาจจะเคยเป็นประชาชนที่เคยได้ใส่บาตรท่าน เคยได้ร่วมทำบุญกับท่านท่านนำบุญอะไรไปร่วมทำกับท่านอันนี้ก็เป็นบุพกรรมร่วมกันกับท่านนะครับหรือ3เป็นผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสนะครับที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานคือปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย หลวงปู่ท่านจะมานำทางเอง ท่านจะมาแนะนำท่านจะมาบอกสอนมาชี้ทางนะฉะนั้นใครที่อยากพบบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยนะก็มี3ข้อนะบางคนบอกว่าโอ้โหทำไมไม่นับถือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็นับถือนะพระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดานะเป็นพระศาสดาในศาสนาพุทธนะครับส่วนบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยก็มีประวัตินะครับว่าสมัยหนึ่งที่ สังคายนาพระไตรปิฎกในครั้งที่3นะก็พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย ได้ส่งคณะพระธรรมทูต ไปทั่วโลกเลยนะพระเจ้าอโศกเนี่ยนะส่งคณะพระธรรมทูตไปทั่วโลกนะ9สาย โดยหลวงปู่บรมครูโลกอุดรเนี่ยท่านมา ทางดินแดนสุวรรณภูมินะท่านอยู่ในสายที่8ก็จะมี5รูป5องค์นะ มี พระอุตรมหาเถระก็คือหลวงปู่โลกอุดร พระโสนมหาเถระอันนี้ก็เป็นพี่น้องกับท่านนะมีพระชานิยะมหาเถระพระมูนิยะมหาเถระและก็พระภูริยะมหาเถระ มี องค์คณะเนี้ยมา5รูปนะ มาในทิศทางสุวรรณภูมิดินแดนสุวรรณภูมิก็มีพม่าลาวเวียดนามไทยนะอยู่โซนเนี้ยนะครับ มาเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในปีพ.ศ. 235นะฉะนั้นการที่เราเป็นคนในฝั่งสุวรรณภูมิแล้วได้รู้จักพระพุทธศาสนานะได้มาสวดมนต์ได้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า หลวงปู่โลกอุดรท่านก็มีคุณูปการ อย่างมากนะครับที่ได้นำพระพุทธศาสนาเนี่ยมาเผยแผ่ในดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยเราก็ระลึกถึงท่านนะที่ทำให้เชื่อมโยงกันมาแล้วหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยนะครับท่านก็เป็นลูกศิษย์พระมหากัสสปะเป็นลูกศิษย์ที่มีฤทธิ์มากนะสำเร็จอภิญญาใหญ่ ท่านก็อธิษฐานจิตเอาไว้ว่าจะขออยู่ทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะจนถึงพระศรีอริยเมตไตรนะก็ต้องรอไปนะจนถึงนั้น หลวงปู่ท่านก็เลย คอยช่วยทนุบำรุงพระศาสนานะแล้วก็คอย มาเชื่อมโยงกับคนที่มีบุพกรรมร่วมกับท่าน เพราะว่าท่านเนี่ยใช้อธิสมานกายนะ ท่านก็มีอายุยืนยาวหลายพันปีเราฟังอย่างนี้เราจะโอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงนะมันเป็นไปได้เนื่องจากว่าอัตภาพเราไม่เหมือนกันนะครับอย่างความเป็นมนุษย์โลกเนี่ยความเป็นมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ย อายุมากสุดก็ตีว่า100ปีไม่เกินนี้นะครับแต่ถ้าเป็นอัตภาพอื่นเช่นเป็นภูมิของเทวดานะเทวดาที่เขาไม่มีกายเนื้อเนี่ยนะครับ1วัน1คืนในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ย เท่ากับ50ปีบนโลกมนุษย์เห็นไหมเนี่ยฉะนั้นมันคนละอัตภาพนะเราต้องทำความเข้าใจว่าเมื่อมันเป็นคนละอัตภาพนะหรือพอสวรรค์ชั้นที่2ดาวดึงส์ขึ้นไป1วัน1คืนก็มาเท่ากับ100ปีของมนุษย์เลยอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยท่านก็มีอธิสมานกายซึ่งมีเวลานะ เวลาที่ยืนยาวมากกว่าอัตภาพของมนุษย์โลกฉะนั้นพวกเราเนี่ยตายเกิดตายเกิดไปไม่รู้กี่รอบนะหลวงปู่ท่านก็ยังอยู่นะเพราะว่าเวลาในอัตภาพของท่านเนี่ยจะมีความยืนยาวมากกว่าเวลาบนโลกมนุษย์นะครับฉะนั้นพออย่างตัวอาจารย์เคยมีบุพกรรมร่วมกับท่านในอดีตชาติพอกลับมาเกิดใหม่ท่านก็มาตามนะมาตามว่าอ้าวมาทำงานได้แล้วนะมานำคนมา ถ่ายทอดวิชาอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไม ถึงยังพบหลวงปู่แล้วหลวงปู่อายุ 2,500 ปีนะเพราะว่าท่านเดินทางในประวัติก็เดินทางมาสุวรรณภูมิปีพ.ศ. 235 นะตอนนี้พ.ศ. 2566 แล้วนะก็คือเป็น 2,000 กว่าปีแล้วที่เรายังพบท่านได้ฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะพบบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับ หนึ่งเนี่ยไปตั้งขันห้าหรือขันแปดก็ได้นะถ้าอยากจะตั้งนะถ้าเราบอกว่าเอ๊ะเราไม่เคยมีบุพกรรมกับท่านไหมแต่เราฟังแล้วเรารู้สึกศรัทธาอยากกราบท่านบ้างอยากพบท่านบ้างนะก็ หนึ่งตั้งขันห้าหรือขันแปดนะ ในวันพฤหัสข้างขึ้น ในฤกษ์เพชฌฆาตก็ได้จะดีมากนะ แล้วก็ตั้งบนหิ้งพระตัวเองน้อมจิตระลึกถึงบรมครูหลวงปู่โลกอุดรแล้วก็สวดบูชาบทสวดบทยาวนะใครไม่รู้ก็ติดต่อมาไลน์แอดโอเวดาวเดี๋ยว ให้ทีมงานเขาส่งให้ได้นะครับเพื่อเราก็น้อมระลึกถึงท่านแล้วก็สวดบูชาท่านอย่างนี้นะครับหรือใครอยากจะได้องค์หลวงปู่ก็ได้ก็ติดต่อกันเข้ามาก็นำองค์ไปตั้งที่หิ้งพระด้วยแล้วก็สวดบูชาท่านนะแล้วก็น้อมจิตไปแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะปฏิบัติสมาธิสวดมนต์ฝึกกรรมฐานนะแบบนี้ก็จะมีโอกาสได้พบบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะ ตัวอาจารย์เองก็พบเนี่ยหลายครั้งนะครั้งแรกก็คือฝันที่ท่านมาตามเลยนะหลวงปู่มาตามให้อาจารย์ไปรับ องค์พระก็คือไปรับรูปหลวงปู่โลกอุดรนะนี่คือครั้งแรกนะฝัน แล้วก็พอเรียนวิชาเสร็จนะ ขณะเรียนวิชาท่านก็มาสั่งว่าให้ตั้งใจจะสอบยังไงท่านก็จะเป็นเสียงมาสอนนะพอเรียนวิชาเสร็จอาจารย์ก็ไปกราบลาท่านก็ไปถวายดอกบัวก็ได้พบท่านแล้วท่านก็ ปัดมืออย่างนี้ก็มียันครูมาติดที่หน้าผากนะอันนี้ก็ได้พบท่าน เสร็จแล้ว พอเปิดสถาบันพลังพุทธานุภาพแล้วเนี่ยตัวอาจารย์เองก็จะเริ่มสอนกรรมฐานสอนออนไลน์เพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดรุนแรงก็สอนออนไลน์ พอจะสอนออนไลน์เนี่ย หลวงปู่ก็มาแก้บทเรียนให้หมดเลยนะเนื่องจากตอนแรกอาจารย์ก็ทำตำราเป็นเรื่องการสอนอะไรไปนะหาจากอินเทอร์เน็ตมั่งอะไรมั่งปรากฏว่า วันรุ่งขึ้นที่จะสอนคืนนี้อาจารย์ก็จุดธูปบอกหลวงปู่ว่าพรุ่งนี้จะสอนสิ่งที่หลวงปู่ถ่ายทอดนะ ปรากฏว่าหลวงปู่ก็มาสอนอีกแบบหนึ่งนะให้สอนแบบนี้ก็เรียงลำดับใหม่ก็เลยยกเลิกไอ้สิ่งที่เตรียมไว้ทั้งหมดนะอันนี้ก็พบหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งท่านก็จะคอยสอนแล้ว ช่วงหนึ่งที่อาจารย์บวชนะบวชอยู่ที่ถ้ำบัวแดงเนี่ยอาจารย์บวชอยู่5 เดือนนะหลวงปู่ก็จะคอยมาสอนนะคอยมาสอนคอยมาบอกอย่างเงี้ยนะครับแล้วอาจารย์ก็ได้พบทั้งพระโสนะนะพระโสนะมหาเถระก็ได้พบพระโสนะด้วยแล้วก็ได้พบพระอุตระก็คือหลวงปู่โลกอุดรนะท่านก็คอยสอนบทเรียนต่างๆให้กับอาจารย์นะครับแล้วก็อย่างตอนที่จะไปเจริญพุทธมนต์ไปบ้านโยมอะไรต่างๆเนี่ยก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง อาจารย์ก็นั่งสมาธิอยู่ช่วงตีสองตีสามนะหลวงปู่ท่านก็มา หาแล้วก็นิมิตให้นิมิตสถานที่ที่จะไปในวันนั้นซึ่งอาจารย์ก็ไม่เคยรู้เลยล่ะว่าจะไปแล้วมันเป็นยังไง หลวงปู่ก็มาชี้ตำแหน่งที่นั่งให้ว่าให้นั่งตรงนี้ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอาจารย์ก็ รู้ ว่าหลวงปู่มาให้ทำก็พอไปถึงบ้านโยมเนี่ยแหละ ถึงได้ตกใจว่าเอ้า เหมือนที่เมื่อเช้านี้ช่วงตีสามหลวงปู่บอกให้นั่งตำแหน่งนี้หลวงปู่มาชี้อาจารย์ก็เลยไปนั่งตำแหน่งนั้นๆตามนั้นซึ่งมันก็มีเหตุปัจจัยอะไรหลายอย่างอาจารย์ก็ได้ไปอุทิศบุญให้ไปทำให้นะนี่แหละก็คือ บรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะคร่าวๆนะครับซึ่งอาจารย์ได้เขียนรายละเอียดมีภาพประกอบด้วยอยู่ในตำราธรรมวิจยะนะลองไปติดต่อหาซื้อดูนะที่ LINE @OpenDown เนี่ยก็ถามน้องๆกันดูได้นะครับ